การเริ่มต้นธุรกิจกับบริษัท อินดีมกรุ๊ป สำหรับสมาชิกชาวไทยจำเป็นต้องมีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป และทำการชำระค่าบริการสมัครสมาชิก 350 บาทต่อปี ปีต่อไปปีละ 300 บาท จะได้รับประกันอุบัติเหตุกรณีเสียชีวิตจำนวน 100,000 บาท จากบริษัท JP ประกันภัย หลังจากนั้นซื้อแพ็กเกจสินค้า S Premium L Premium Future หรือแพ็กเกจต่างๆของสินค้าของบริษัทอินดีม หลังจากนั้นทำการชำระเงิน และสำหรับสมาชิกชาวต่างชาติจำเป็นต้องมีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป และชำระค่าบริการสมัครสมาชิกอยู่ที่ 350 บาทต่อปี ปีต่อไปปีละ 300 บาท จะได้รับประกันอุบัติเหตุกรณีเสียชีวิตจำนวน 100,000 บาทจากบริษัท JP ประกันภัย หลังจากนั้นซื้อแพ็กเกจสินค้า S Premium หรือ LPF หรือแพ็กเกจสินค้าต่างๆของบริษัทอินดีม และใช้ข้อมูลในพาสปอร์ตของท่านในการสมัครสมาชิกอินดีมผ่านเว็บไซต์ indeem.me